ผมบาง ผมร่วง ผมหงอก หาทางออกไม่ได้ ต้องดู
ค่ะเราจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมของ Dr. Story นะคะ
ค่ะ
โดยในเซตผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีทั้งหมด4รายการนะคะ เป็นชุดผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับคนที่มีปัญหาผมหลุดร่วงก่อนวัยอันควรนะคะ โดยในกลุ่มของผลิตภัณฑ์จะมีทั้งการบำรุงเข้าไปจากภายใน แล้วก็การบำรุงเข้าไปจากภายนอกค่ะเริ่มต้นจากตัวเซรั่มตัวนี้นะคะ
อืม
ตัวเซรั่มตัวนี้ก็คือจะเป็น
อืมตัวนี้นะคะ
ตัวที่แก้ไขปัญหาคนที่มีปัญหาผมบางนะคะ ผมร่วงนะคะ
อืม
ได้อย่างตรงจุดนะคะ โดยส่วนผสมของเขานะคะ จะเป็นตัวสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นเปปไทด์ที่เข้าไปกระตุ้นนะคะ
อืม
การงอกของเส้นผม
อืม
ลดการหลุดร่วงของเส้นผมทำให้กระเปาะของเส้นผมเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะ
อืม
ก็จะเป็นตัว Reverse White Hair ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Hair Tonic นะคะ เขาก็จะเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
คุณสมบัติจากตัว Hair Serum ก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาผมขาวหรือว่าผมหงอกค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะมาปรับนะคะ สีผมที่งอกขึ้นมาใหม่ให้เป็นสีผมธรรมชาติของเรานะคะ ผมที่งอกขึ้นมาใหม่นะคะ ตัวที่มันผมเส้นที่มันงอกไปแล้วเนี่ยก็คือเราจะแก้ไขไม่ได้แล้ว
อืม
แต่เขาจะไปกระตุ้นเม็ดสีในกระเปาะของเส้นผมของเราอะค่ะ ให้มันกลับมาเป็นสีผมธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องย้อมผม
อืม
ก็จะมีส่วนผสมจากพืชสมุนไพรนะคะ จากประเทศเกาหลีแล้วก็จากประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ที่จะช่วยในเรื่องของลดอาการคันของหนังศีรษะ ลดการอักเสบนะคะ
อืม
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเรานะคะที่ใช้ ความร้อนนะคะ การทำเคมีเกี่ยวกับเส้นผมนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ
อืม
ก็ล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดผมหลุดร่วงได้นะคะ
ค่ะ
ในขวดเดียวเลยอะค่ะ ทั้งกระตุ้นการงอกของเส้นผมนะคะทำให้ผมขาวกลับมาเป็นสีผมธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ลดอาการคันนะคะ แล้วก็ลดรังแคด้วยค่ะ
อืม
ถัดไปนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นในกลุ่มของแชมพูค่ะ
ค่ะอืม
แชมพูของ Dr. Story นะคะ ก็จะเป็นแชมพูที่ อัดแน่นด้วยสมุนไพรนะคะ เป็น 10 ชนิดเลยนะคะ ที่
อืม
ช่วยในเรื่องของผมหลุดร่วงเช่นเดียวกันนะคะ เราใช้ตัวนี้เพื่อเป็นการเสริมนะคะ เพื่อลดอาการหลุดร่วงในขณะที่เราสระผมเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะรู้เลยว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเห็นว่าผมเราร่วงเยอะแค่ไหนนะคะ
ผมร่วงเยอะมากลงท่อน้ำกันแบบว่าเป็นแถวเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็คนแพ้แชมพูเยอะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะเป็นการบำรุงจากภายใน นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่มีส่วนผสมหลักก็คือจะเป็นคอลลาเจนและไบโอตินค่ะคอลลาเจนและไบโอตินนะคะ
อืม
ก็จะเป็นส่วนผสมสำคัญนะคะ ที่จะไปทำให้หนังศีรษะ แล้วก็เส้นผมของเราแข็งแรงค่ะ
ค่ะ
ลดการหลุดร่วง ถ้าเกิดเส้นผมของเราแข็งแรงนะคะ พื้นฐานของหนังศีรษะเราดีนะคะ ก็จะทำให้เส้นผมเนี่ยอยู่กับเราไปได้อีกนานค่ะ
อืม
แล้วก็ผลพลอยได้ที่เราจะได้นะคะ ไม่ว่ามันไม่ใช่แค่ผมนะคะ นั่นก็คือจะเป็นเล็บของเราด้วยค่ะ
อ
ก็เรียกได้ว่าบำรุงได้ทั้งผมแล้วก็เล็บเลย
ืม
วิธีรับประทานนะคะ ก็คือรับประทานวันละ1แคปซูลนะคะ หลังอาหารหรือว่าก่อนนอนก็ได้ค่ะ
อืม